สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเสาร์นะครับและแน่นอนว่าในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิว Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Creature ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะมาทำการรีวิวกันเนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะชื่นชอบเจ้า Creature ตัวนี้มากๆเลยนะฮะซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เราก็ได้พูดถึงนะครับไปในคลิปการ spoil การอัปเดตก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้รายละเอียดเบื้องต้นของเจ้า Creature ตัวนี้คร่าวๆบ้างแล้วซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับฉบับจัดเต็มของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยนะครับว่าวิธีการในการได้รับรวมไปถึงความสามารถและรายละเอียด gameplay ของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยครับไปดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมารีวิว Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับโดยในทุกๆวันเสาร์เนี่ยเราก็จะมีการนำ Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์เนี่ยมารีวิวกันในทุกๆวันเสาร์ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราก็จะมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็กำลังเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนนะครับเนื่องมาจากเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่มีหน้าตานะครับแล้วก็รูปร่างที่ค่อนข้างเท่นะครับค่อนข้างที่จะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆนะครับสายนักล่าหรือว่าสายผู้เล่น พี วี พี อะไรประมาณนี้เป็นอย่างมากเลยนะโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่มีหน้าตาที่เท่นะครับแล้วก็ดูดุดันแล้วยังไม่พอนะเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ประจำกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Stratifelis นะครับโดยเจ้า Stratifelis เนี่ยเป็น Creature ประจำกิจกรรม Winter Event ตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวแรกเลยนะครับซึ่งในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยก็จะมีตัวใหม่ของกิจกรรม Winter Event เนี่ยอัปเดตตามเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Stratifelis เนี่ยเราก็สามารถรับมันได้นะครับจากการทำภารกิจของกิจกรรม Winter Event นะครับเรียกได้ว่าตามคาดมากๆเลยซึ่งวิธีการในการทำภารกิจหรือว่าทำ mission เนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปที่ Event ทางด้านขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หมวด Event นะครับก็จะเจอกับภารกิจ Frostfall Festival นะครับเป็นภารกิจของเจ้า Stratifelis ซึ่งเงื่อนไขในการทำภารกิจเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่เงื่อนไขด้วยกันนะครับโดยเงื่อนไขแรกนะครับให้เราเนี่ย hit player with สามสิบ snowballs นะครับอันนี้เนี่ยให้เราเนี่ยเล่นมินิเกม snowball นะครับซึ่งไอ้มินิเกม snowball อันนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาล่างของ map นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยไปเล่นมินิเกม snowball นะครับแล้วก็ให้โยน snowball เนี่ยให้โดนผู้เล่นคนอื่นนะครับทั้งหมดใน สามสิบ ครั้งด้วยกัน อันที่สองนะครับให้เรา complete สิบ winter mini game นะครับก็คือให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมในกิจกรรม winter event นะครับมินิเกมไหนก็ได้นะครับทั้งหมดใน สิบ ครั้งด้วยกัน ซึ่งถ้าให้แนะนำก็ให้แนะนำนะครับไปเล่นไอ้มินิเกม snowball อันนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ทำภารกิจเนี่ยสองภารกิจนะครับในการเล่นมินิเกมในครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับอันที่สามนะครับให้เราเนี่ย complete the Daily Mission without using a token หนึ่ง ครั้งนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำภารกิจ Daily Mission หรือว่าภารกิจรายวันนะครับทั้งหมดเนี่ยหนึ่งครั้งด้วยกันโดยห้ามใช้โทเค็น Mission Token เด็ดขาดเลยนะครับซึ่งเอ่อไอภารกิจ Daily Mission อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน time ตรงนี้แล้วก็ Daily Mission ตรงนี้นะครับก็จะมี สอง เงื่อนไขด้วยกัน ซึ่งเงื่อนไขแรกนะครับให้เราเนี่ยทำภารกิจของภูมิภาคต่างๆนะครับทั้งหมด สิบ ภารกิจ อันที่สองนะครับก็คือให้เราเนี่ยเล่นอยู่ในเกมนะครับทั้งหมดเนี่ยสามสิบ นาทีด้วยกันนะครับก็จะเสร็จภารกิจ Daily Mission หรือว่าภารกิจรายวันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยให้เราเนี่ย grow สอง tier สาม creature to adult นะครับก็คือให้เราเนี่ยเล่น creature ที่อยู่ใน tier สามนะครับหรือว่าอยู่ในระดับ medium เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับโดยเล่นจากค่าอายุศูนย์แต้มไปจนถึง หกสิบหก แต้ม โดยห้ามใช้โทเค็นเร่งโตนะครับซึ่งวิธีการดู creature tier สามหรือว่า creature ที่อยู่ในระดับ medium size ก็ให้เรากดที่ all creature ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดมาที่เลขสามตรงนี้นะครับก็จะเจอกับ creature ที่มันอยู่ใน tier สามหรือว่าระดับ medium เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆมีตัวไหนเนี่ยก็สามารถเอาตัวนั้นเนี่ยเข้าไปเล่นในเกมได้เลยนะครับโดยเล่นจากค่าอายุศูนย์แต้มไปจนถึง หกสิบหก แต้มทั้งหมด สอง ครั้งนะครับและย้ำว่าห้ามใช้โทเค็นเร่งโตเด็ดขาด ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยทำภารกิจครบทั้งหมด สี่ ภารกิจแล้วนะครับเราก็จะได้รับเจ้า Stratifelis เนี่ยมาครอบครองเลยนะครับซึ่งหากใครที่ขี้เกียจไปทำภารกิจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Stratifelis ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop นะครับทางเราก็มีเจ้า Stratifelis เนี่ยพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่ขี้เกียจมานั่งทำภารกิจหรือว่าไม่มีเวลาจริงๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Stratifelis จากแฟนเพจของเราได้นะครับโอเคนี่ก็เป็นวิธีการในการได้รับเจ้า Stratifelis แบบคร่าวๆนะครับซึ่งหากว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้ามีคนไม่เข้าใจเยอะๆเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแบบอธิบายแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการในการได้รับเจ้า Stratifelis กันอีกทีหนึ่งโอเคฮะเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Stratifelis กันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้า Stratifelis จะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย โอ้เลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะเพราะว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยเป็น creature ที่อยู่ใน tier สามหรือว่าระดับ medium size เท่านั้นนะครับแต่กลับมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย แต้มเลยถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ สามร้อย damage เลยนะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นาที น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ สามพัน ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ แปดสิบ นะครับและประวัติความเป็นมาของเจ้า Stratifelis หรือว่า description ของมันเนี่ยเขาบอกว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มักจะอาศัยอยู่ในเขตหนาวเย็นนะครับหรือว่าเขตหิมะของโซนาเรียนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยมักจะมีนิสัยที่ดุร้ายนะครับแล้วก็ชอบการล่าเหยื่อโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะใช้เขี้ยวอันแหลมคมของพวกมันเนี่ยนะครับแทงเข้าไปบนร่างกายเหยื่อเพื่อให้เหยื่อตัวนั้นๆเนี่ยนะครับเสียชีวิตลง โดยพวกมันเนี่ยมักจะล่าเหยื่อนะครับแล้วก็สังหารเหยื่ออย่างเลือดเย็นเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Stratifelis นะครับหรือว่าเจ้าสิงโตหิมะนักล่าสุดโหดตัวนี้นะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Stratifelis เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันแบบเล็กๆนิดนึงนะครับตรงส่วนหัวตรงนี้ซึ่งเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีขน ที่อยู่ทางด้านบนนะครับที่จะไปรวมกับแผงคอแบบนี้ส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับขนตรงกลางหน้าผากแบบนี้เนี่ยมันจะหายไปนะครับแต่ว่าจะมีขนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตรงข้างๆส่วนหัวตรงนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันตรงขนบริเวณส่วนหัวนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Stratifelis เนี่ยเข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับไปดู gameplay นะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Stratifelis เนี่ยครับว่าเจ้าสิงโตหิมะนักล่าสุดโหดตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะมีความสามารถนะครับและ gameplay ที่เก่งนะครับและก็น่าสนใจแค่ไหนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ในเกมกับเจ้า Stratifelis เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้า Stratifelis ในร่างวัยเด็กนั่นเองซึ่งนะครับผิดคาดมากๆนะเออเวลาเราเห็นเจ้า Stratifelis ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยผมเพิ่งได้รู้ความจริงนะว่าจริงๆแล้วเจ้า Stratifelis มันไม่ใช่สิงโตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากทางด้านหน้าหรือว่าใบหน้าของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับเสืออยู่เหมือนกันนะครับซึ่งภาพในหัวของผมเนี่ยนะครับมันเด้งขึ้นมาเลยก็คือเสือเขี้ยวดาบนั่นเองซึ่งเราสังเกตดีๆนะว่าหน้าตาของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับเสือเขี้ยวดาบมากๆเลยนะครับและยังไม่พอนะสำหรับในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันจะมีเขี้ยวนะครับขนาดแบบยาวมากๆเลยนะงอกออกมาที่เป็นเหมือนกับเขี้ยวน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้เราเนี่ยนะครับรู้ได้เลยว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิงโตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีความผสมผสานกับ saber-tooth นะครับหรือว่าเสือเขี้ยวดาบและนะครับยังไม่พอก็คือเสือเขี้ยวดาบเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีการอาศัยอยู่หรือว่ามีชีวิตอยู่ในยุคน้ำแข็งใช่ไหมบวกกับเจ้า Stratifelis เนี่ยที่เป็นสิงโตแล้วก็อยู่ในภูมิภาคน้ำแข็งอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับอ๋อก็เลยรู้ได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วคอนเซปต์ของเจ้า Stratifelis เนี่ยเป็นการนำเสือเขี้ยวดาบแล้วก็สิงโตเนี่ยมารวมกันนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความเหมือนกันกับเสือเขี้ยวดาบมากกว่าสิงโตแต่ว่าในร่างโตเต็มวัยเนี่ยด้วยความที่มีแผงคอมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยดูเป็นสิงโตมากกว่าเสือเขี้ยวดาบนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กของเจ้า Stratifelis นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆด้วยความที่มันเป็น creature ที่อยู่ในระดับ medium size หรือว่า tier สามนะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับทำให้เจ้า Stratifelis ในร่างวัยเด็กเนี่ยเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับและยังไม่พอนะความสามารถต่างๆของเจ้า Stratifelis เนี่ยต้องบอกว่าเป็น creature นะครับที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่หลากหลายนะครับแล้วก็ความสามารถของเจ้า Stratifelis เนี่ยทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ต่างๆแล้วก็จู่โจมเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถ Climber นะครับหรือว่าความสามารถในการไต่กำแพงนั่นเองซึ่งความสามารถ Climber อันนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะจู่โจมเหยื่อนะครับได้ในขณะที่เหยื่อไม่ทันตั้งตัวนะครับหรือว่าจะเป็นการหลบซ่อนหรือว่าซุ่มการโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันและยังไม่พอสำหรับในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยด้วยความที่เจ้า Stratifelis มีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับก็ไอความสามารถ Climber นี้เนี่ยจะช่วยให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะซ่อนตัวนะครับจากนักล่าต่างๆได้ค่อนข้างที่จะดีม มากๆนะครับด้วยความสามารถ Climber เพราะว่าเจ้า Stratifelis ก็สามารถที่จะปีนหน้าผานะครับปีนกำแพงหรือว่าปีนต้นไม้เพื่อขึ้นไปซ่อนตัวจากนักล่าได้นะครับและเมื่อเราหิวหรือว่าต้องการอาหารเนี่ยเราก็ค่อยลงมานะครับจากต้นไม้เพื่อเป็นการลงมากินอาหารนะครับแล้วก็สามารถที่จะปีนกลับขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อเป็นการหลบซ่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับและยังไม่พอนะครับเจ้า Stratifelis เนี่ยยังมีความสามารถ soft landing หรือว่าความสามารถในการลอยตัวอยู่บนอากาศถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะลอยตัวอยู่บนอากาศเนี่ยได้อย่างนานมากๆเลยนะครับและเจ้า Stratifelis เนี่ยยังเป็น creature ที่มีความสามารถในการกระโดดที่สูงอีกด้วยนะครับดังนั้นในการกระโดดหนึ่งครั้งของเจ้า Stratifelis เนี่ยจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยนะครับสามารถที่จะลอยตัวอยู่บนอากาศเนี่ยได้นานมากๆเลยนะครับจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยมีการล่าเหยื่อได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหยื่อบนบกนะครับหรือว่าเหยื่อสัตว์ปีกเนี่ยเจ้า Stratifelis ก็สามารถที่จะล่าได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถ soft landing อันนี้เนี่ยนะครับเปรียบเหมือนว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยแทบจะลอยอยู่บนอากาศได้เช่นเดียวกันกับ creature ประเภท flyer เลยนั่นเองนะครับซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับสำหรับเจ้า Stratifelis ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าจะมีจุดอ่อนนิดหนึ่งก็คือการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยเจ้า Stratifelis ก็ถือว่าอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างอ่อนแอนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นหากว่าเราเป็นผู้เล่นประเภท solo player หรือว่าคนเล่นคนเดียวเนี่ยก็อาจจะมีความลำบากนะครับในการล่าเหยื่อสักนิดหนึ่งดังนั้น วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือเราเนี่ยต้องหาเนื้อนะครับที่ drop อยู่บริเวณรอบๆ Sonaria กินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตไปก่อนนะครับเจ้า Stratifelis ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับการล่าเหยื่อสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าหากว่าใครเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นคนเดียวอะไรประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะต้องหาเศษเนื้อหรือว่าซากเนื้อเนี่ยกินไปก่อนหรือว่าใครที่แบบเล่นเป็นปาร์ตี้หรือว่ามีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะให้เพื่อนเนี่ยหาอาหารมาเพื่อให้เรากินนะครับเพื่อเจริญเติบโตกันไปก่อนนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่มีปาร์ตี้หรือว่ามีเพื่อนๆคอยสนับสนุนเนี่ยก็จะได้เปรียบตรงนี้สักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่อยากหาเพื่อนเล่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้นะครับทางผมได้สร้าง Discord เอาไว้แล้ว เพื่อเป็นการหาเพื่อนเล่นนะครับหรือว่าหาปาร์ตี้เพื่อที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้สนุกแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหากใครที่อยากหาเพื่อนเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าร่วม Discord ของเรามาได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Stratifelis ในร่างโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่าในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Stratifelis เนี่ยจะเท่นะครับแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแค่ไหนรวมไปถึงความสามารถทั้งหมดของเจ้า Stratifelis ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Stratifelis นะครับในร่างตัวเต็มวัยต้องบอกว่าหน้าตาและก็รูปร่างของเจ้า Stratifelis เนี่ยจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตรงแผงคอนะครับที่จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ดูดุดัน ดูเป็นเจ้าป่ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีเขี้ยวทั้งสองข้างนะครับที่จะงอกยาวออกมา ซึ่งเขี้ยวทั้งสองข้างนี้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับน้ำแข็งเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเขี้ยวของเจ้า Stratifelis ที่จะใช้ในการโจมตีหรือว่าสังหารเหยื่อนั่นเองนะครับและตรงบริเวณส่วนขาหน้านะครับก็จะมีเหมือนกับเป็นขนที่งอกยาวเพิ่มขึ้นมานะครับจะมีลักษณะเหมือนกับน้ำแข็งหรือว่าก้อนเมฆผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงส่วนหางเนี่ยนะครับจะมีขนที่งอกยาวเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยนะครับขนาดตัวของเจ้า Stratifelis เนี่ยจะใหญ่โตขึ้นแบบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเกือบจะสามเท่าเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Stratifelis อันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีสถานะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าในร่างวัยเด็กโดยสิ้นเชิงเลยนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กเนี่ยจะมีค่า เอช พี อยู่ที่ เก้าร้อย เท่านั้น แต่ว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Stratifelis เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี เนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย แต้มเลยนะครับแล้วก็ยังมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะโจมตีศัตรูและก็สร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่อความเร็วนะครับในการเคลื่อนที่ของเจ้า Stratifelis เล็กน้อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ร่างกายมันใหญ่โตขึ้นเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเจ้า Stratifelis ก็ยังคงสามารถที่จะปีนต้นไม้หรือว่าไต่กำแพงได้เช่นเดิมนะครับแล้วก็ยังสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศเนี่ยนะครับได้นานเทียบเท่ากับในร่างวัยเด็กเลยเพียงแต่อาจจะลอยตัวไปได้ไม่ไกลเท่าตอนที่เจ้า Stratifelis เนี่ยนะครับอยู่ในร่างวัยเด็กเพียงเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นสายเล่นคนเดียวนะครับการล่าเหยื่อของเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยในร่างตัวเต็มวัยต้องบอกว่าเป็น creature ที่มีทักษะในการล่าเหยื่อที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวแล้วก็พลังในการโจมตีหรือว่าอะไรต่างๆของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันก็แบบมาแบบเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยได้รุนแรงอย่างเต็มรูปแบบเลย ซึ่งเจ้า Stratifelis นะครับมี damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย damage ในการโจมตีหนึ่งครั้งเลยนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับเจ้า Stratifelis เนี่ยยังมีความสามารถประเภท Active Ability นะครับอยู่หนึ่งความสามารถ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาประจำสัปดาห์นี้นะครับความสามารถนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะขังเหยื่อเอาไว้นะครับในพื้นที่ของมันได้นะก็จะทำให้เหยื่อของเจ้า Stratifelis เนี่ยไม่สามารถที่จะหนีรอดไปจากเจ้า Stratifelis ได้นั่นเองนะครับเหมือนกับเป็นความสามารถที่แบบสร้างพื้นที่ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการต่อสู้แบบ หนึ่งหนึ่ง กับศัตรูนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยอ่อนแอกว่าเรานะครับเราก็สามารถที่จะสังหารศัตรูตัวนั้นได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยครับมาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Stratifelis กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Stratifelis กันก่อนแล้วกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยนะครับคือความสามารถ Climber หรือว่าความสามารถในการไต่กำแพงนั่นเองซึ่งความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะไต่กำแพงแบบนี้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นการไต่ต้นไม้ก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่สิเป็นการปีนต้นไม้ถึงจะถูกใช่ไหมอ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองปีนต้นไม้ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะเพียงแค่เราเนี่ยวิ่งเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับเจ้า Stratifelis มันก็จะทำการปีนต้นไม้อ่ะแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะซ่อนตัวนะครับตรงพุ่มไม้นะครับหรือว่าจะเป็นบนกำแพงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ความสามารถนี้เนี่ยอเนกประสงค์มากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะซ่อนตัวจากนักล่าได้ หรือว่าจะเป็นการซ่อนตัวเพื่อซุ่มการโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับความสามารถที่สองก็คือความสามารถ Frosty หรือว่าความสามารถในการอาศัยอยู่ในฤดูหนาวนะครับซึ่งต้องบอกว่าความสามารถนี้เนี่ยหากว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในเขตฤดูหนาวนะครับหรือว่าอยู่ในฤดู winter หรือว่า Famine เนี่ยเจ้า Stratifelis เนี่ยครับจะได้รับ buff Frosty ตรงนี้เข้ามา ซึ่ง buff Frosty นี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูค่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยหิวอาหารนะครับแล้วก็กระหายน้ำเนี่ยช้าลงอีกด้วยนะครับความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถ Bleed Attack นะครับหรือว่าความสามารถในการโจมตีศัตรูเพื่อสร้างบาดแผลนั่นเองนะครับโดยเขี้ยวอันแหลมยาวของเจ้า Stratifelis สองข้างแบบนี้ซึ่งทุกๆครั้งที่เจ้า Stratifelis เนี่ยทำการโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลนะครับอยู่ที่ สอง แต้มนะครับยิ่งหากศัตรูตัวนั้นเนี่ยเคลื่อนที่หรือว่าวิ่งหนีเจ้า Stratifelis มากเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับเกิดอาการตกเลือดนะครับหรือว่าเสียเลือดมากแล้วก็จะยิ่งทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับต่อมานะครับคือความสามารถ defensive frostbite นะครับหรือว่าความสามารถในการป้องกันตัวเองด้วยสถานะ frostbite นั่นเอง ซึ่งหากว่ามีนักล่านะครับหรือว่าศัตรูมาทำการโจมตีหรือว่ากัดใส่ร่างกายของเจ้า Stratifelis เข้าไปเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ frostbite หรือว่าสถานะแช่แข็งไปด้วยนะครับเพราะว่าร่างกายหรือว่าบนขนของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันมีความหนาวเย็นของหิมะเนี่ยนะครับซ่อนเอาไว้อยู่นั่นเอง ต่อมานะครับคือความสามารถ block injury หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ injury หรือว่าสถานะ slow เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถัดมาก็คือความสามารถ block frostbite หรือว่าต้านทานสถานะหนาวเย็นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ block bleed นะครับหรือว่าต้านทานสถานะเลือดไหลเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันเนื่องมาจากขนบนร่างกายของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันก็ปกคลุมเกือบจะแทบทั้งร่างกายของเจ้า Stratifelis เลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะยากนะครับที่จะมาสร้างบาดแผลให้กับผิวหนังของเจ้า Stratifelis นั่นเอง ถัดมานะครับคือความสามารถ soft landing หรือว่าความสามารถที่จะทำให้ร่างกายของเจ้า Stratifelis เนี่ยนะครับเบาลงในขณะที่มันเนี่ยกำลังลอยตัวอยู่บนอากาศนะครับซึ่งถ้าจะทำให้เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนที่สูงนิดนึงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย Creature ธรรมดาเนี่ยนะครับที่ไม่มีความสามารถ soft landing เวลาที่เรากระโดดลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะตกลงพื้นอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยจะมีความแตกต่างตรงที่เจ้า Stratifelis เนี่ยมีความสามารถ soft landing อยู่ที่ เก้าสิบ แต้มเลยนะครับจะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะลอยตัวอยู่บนอากาศเนี่ยได้นานมากๆนะครับเหมือนกับมันเนี่ยบินได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกระโดดนะครับลอยตัวอยู่บนอากาศแล้วกันปุ๊บแบบนี้อ่ะเห็นไหมเจ้า Stratifelis เนี่ยจะสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้แบบนานมากๆเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันเนี่ยเป็น creature ประเภท glider หรือว่า creature ที่แบบร่อนได้เลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ลอยตัวอยู่บนอากาศเฉยๆนะครับ ถัดมาคือความสามารถ Frostbite Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างสถานะหนาวเย็นให้กับศัตรูนะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้ม เพราะว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยมันจะใช้เขี้ยวน้ำแข็งของมันเนี่ยนะครับในการโจมตีหรือว่าแทงเข้าไปที่ศัตรูนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ Frostbite หรือว่าสถานะแช่แข็งไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเลย คือความสามารถ Wing Shredder หรือว่าความสามารถในการหักปีกนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยหากว่าเจ้า Stratifelis โจมตีใส่ศัตรูประเภท Flyer นะครับหรือว่าศัตรูที่แบบบินได้อะไรประมาณนี้เนี่ยหากว่าเจ้า Stratifelis โจมตีเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานปีกของตัวเองได้หรือว่าพูดง่ายๆก็คือปีกหักนั่นแหละนะครับเพื่อนๆส่วนความสามารถประเภท Active Ability นะครับจะมีเพียงแค่ สอง ความสามารถหลักๆเท่านั้นนะครับความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถจัมป์หรือว่าความสามารถในการกระโดดแบบนี้นะครับซึ่งในขณะที่กำลังกระโดดอยู่เนี่ยเจ้า Stratifelis ก็จะใช้งานความสามารถ Soft Landing แบบอัตโนมัติเลยนะครับและอีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถ Frost Snare หรือว่าความสามารถในการสร้างพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการขังศัตรูเอาไว้ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเรากดใช้ความสามารถ Frost Snare นี้เนี่ยนะครับเจ้า Stratifelis เนี่ยมันจะทำการปักเสาน้ำแข็งขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างพื้นที่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะทำการมัดเหยื่อเนี่ยนะครับเอาไว้กับเสาน้ำแข็งของมันอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้แล้วกันนะครับแบบนี้ อ่าถ้าไม่มีศัตรูมันจะไม่ขึ้นให้เพื่อนๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องเอ่อวิ่งหาศัตรูนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการปักเสาอยู่ตรงกลางแล้วก็มัดเหยื่อกับเสาน้ำแข็งของเราเอาไว้นะครับแล้วก็จะทำการสร้างพื้นที่ขึ้นมาซึ่งเหยื่อเนี่ยจะไม่สามารถหนีออกไปจากพื้นที่ของเราได้นั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะสังหารเหยื่อได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Stratifelis หรือว่าเจ้าสิงโตน้ำแข็งหรือว่าสิงโตหิมะยอดนักล่าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับแล้วก็เป็นนักล่าที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆซึ่งเจ้า Stratifelis เนี่ยจะเป็น creature ที่มีความสามารถประเภท Active Ability ที่อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวซะส่วนใหญ่เลยนะครับโดยเราเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าความสามารถส่วนใหญ่ของเจ้า Stratifelis เนี่ยจะเป็น creature ที่มีความสามารถส่วนใหญ่ที่จะเน้นไปที่การโจมตีแล้วก็ป้องกันตัวเองเป็นหลักหมายความว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ออกแบบให้เจ้า Stratifelis เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็น Creature ประเภทนักล่าหรือว่าสายต่อสู้โดยตรงเลยนะครับและเจ้า Stratifelis เนี่ยก็จะยิ่งเก่งกาจมากยิ่งขึ้นหากว่ามันเนี่ยได้อยู่ในฤดูหนาวหรือว่าฤดู winter นั่นเองนะครับเพราะว่าความสามารถ Frosty ของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันก็จะ active หรือว่าทำงานขึ้นมาก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าค่า Stamina Regen หรือว่าค่าความฟื้นฟูความเหนื่อยล้าของเจ้า Stratifelis เนี่ยมันก็จะเพิ่มได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เจ้า Stratifelis เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อได้ไกลมากยิ่งขึ้น โดยจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยนะครับ gameplay ของเจ้า Stratifelis มันก็เป็น creature ที่ค่อนข้างเล่นได้ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่เราเนี่ยปีนขึ้นไปบนกำแพงหรือว่าอาจจะปีนต้นไม้ก็ได้นะครับแล้วก็รอเหยื่อเข้ามาใกล้ๆหรือว่ารอเหยื่อเข้ามาติดกับเราเนี่ยเราก็แค่กระโดดลงไปนะครับแล้วก็กดใช้ความสามารถ Frost Snare หรือว่าความสามารถที่แบบปักเสาเพื่อให้ศัตรูเนี่ยนะครับหนีรอดจากเราไปไม่ได้แล้วเราก็ทำการสังหารศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่าเผลอนะครับไปปักเสาใส่ creature ที่แข็งแกร่งกว่าเราแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราปักเสาใส่ creature ที่แข็งแกร่งกว่าเราไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วแหละนะครับเพื่อนๆดังนั้น หากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะล่าเหยื่อเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกด sniff นะครับหรือว่าสามารถกดดมกลิ่น เพื่อดูไอคอนของ creature ตัวนั้นๆได้นะครับหากว่าเป็นสีเขียวเนี่ยหมายความว่า creature ตัวนั้นเนี่ยอ่อนแอกว่าเรานะครับเราสามารถที่จะสังหารหรือว่าทำการล่าได้เลยนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวเนี่ยหมายความว่าศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยนะครับมีระดับที่เทียบเท่ากันกับเรานะครับก็อาจจะมีการต่อสู้ที่สูสีนิดนึงแต่หากว่าเป็นสีแดงเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยเพื่อนๆไม่ควรที่จะไปจู่โจมหรือว่าไปใช้ความสามารถ Frost Snare เด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นไอคอนสีแดงเนี่ยหมายความว่า creature ตัวนั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่าเรานั่นเองนะครับดังนั้นอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบก็เป็นได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมไปว่าเจ้า Stratifelis เนี่ยมันเป็น creature ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นนักล่าก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็น creature ที่อยู่ในระดับหรือว่าอยู่ใน size medium เท่านั้นนะครับดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปล่านะครับหรือว่าจู่โจมศัตรูที่มี tier สูงกว่า หรือว่าระดับที่แข็งแกร่งกว่าเรานั่นเองนะครับเว้นแต่ว่าเราจะมีปาร์ตี้หรือว่าเล่นกันเป็นฝูงเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเจ้า Stratifelis อาจจะล่าเหยื่อตัวนั้นที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมไปว่าสิงโตเนี่ยนะครับมันเป็นเจ้าป่าก็จริงนะครับแต่ว่าสิงโตเนี่ยมักจะล่าเหยื่อหรือว่าออกล่ากันเป็นฝูงหรือว่าเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับหากว่าเราใช้วิธีเดียวกันกับสิงโตในชีวิตความเป็นจริงของพวกเราเนี่ยเราก็นะครับสามารถที่จะนำเจ้า Stratifelis ไปเล่นกันเป็นฝูงหรือว่าออกล่ากันเป็นฝูงเพื่อให้เจ้า Stratifelis เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการล่าเหยื่อได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Stratifelis หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่หลายๆคนเนี่ยนะครับเรียกมันว่าสิงโตน้ำแข็งหรือว่าสิงโตหิมะนั่นเองนะครับถือว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับมี gameplay ที่แบบค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียว ซึ่งเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่กำลังมองหาที่แบบ creature ที่เล่น ง่ายๆนะครับมี gameplay ที่ไม่ยุ่งยากวุ่นวายอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลองเล่นเจ้า Stratifelis กันได้นะครับเพราะว่าเป็น creature ที่แบบเล่นได้ค่อนข้างง่าย ความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่เป็นความสามารถติดตัวทั้งนั้นเลยนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Stratifelis หรือว่าเจ้าสิงโตหิมะตัวนี้นะครับและมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า creature ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ